ผู้หญิงหลายๆคนนะคะ พอเราคิดว่าเราจะไปต่อกับความสัมพันธ์หรือว่าเราจะพอแค่นี้ มันมักจะมีสัญญาณต่างๆค่ะ ที่จะมาทำให้เราคิดแบบนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาดูค่ะว่า 5 สัญญาณเนี่ยที่มันเกิดต่อมเอ๊ะในใจเรานะคะ มันจะมีอะไรบ้าง สัญญาณที่1ค่ะ คือเขาโกหก ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนคุณเขาไปเห็นแฟนคุณนะคะ ไปทานข้าวกับผู้หญิงคนอื่น แล้วพอเรามาถามผู้ชายเราเนี่ยเขาก็ปฏิเสธค่ะ แล้วเขาก็บอกว่าโอ๊ยคนหน้าเหมือนไม่ใช่ผมหรอกผมไม่ได้ไป ข้อ2ค่ะ เขาตำหนิเกี่ยวกับรูปร่างของคุณ แล้วก็ภาพลักษณ์ภายนอก เมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้ชายเนี่ยเขาเริ่มทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจหรืออึดอัด หรือมีความเชื่อมั่นในตัวของตัวเองเนี่ยลดน้อยลงนะคะ ขอให้คิดไว้ก่อนเลยค่ะว่า ความสัมพันธ์เนี่ยมันมักจะไปกันไม่รอด ข้อ3นะคะ คือสัญญาณที่บอกว่าเราไปขอแอดเขาใน Facebook แต่เขาไม่รับแอดเราค่ะ แต่คนที่เขาจะแอดคือคนที่เขาทำงานด้วยเท่านั้น มันก็แปลว่าเขาไม่ได้อยากให้คุณเนี่ยเข้ามาในโลกส่วนตัวของเขาค่ะ สัญญาณที่4นะคะ ก็คือว่าเขาจะชอบมีประโยคที่บอกว่า เรื่องนี้เรื่องส่วนตัวผม คุณอย่ายุ่งเลยนะคะ มันแปลว่าโลกทั้งใบของเขาเนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะต้อนรับตัวคุณให้เข้ามาอยู่ในโลกของเขาค่ะ และสัญญาณที่5นะคะ บ่งบอกเลยว่าสถานะของคุณตอนนี้เขาไม่ได้ให้ความชัดเจนค่ะ นั่นหมายความว่าคุณไม่รู้ว่าจุดยืนของคุณมันอยู่ที่ไหน คือเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ก็ไม่ถึงกับแฟน แล้วเขาก็ไม่ได้มีความจริงใจที่อยากจะมาเจอเพื่อนเราหรือครอบครัวเรา เหมือนเป็นคนที่ไร้ตัวตนสักคนหนึ่ง และทั้งหมดนี้คือ 5 สัญญาณนะคะ ที่ถ้าคุณไม่รู้ว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ และต้องการคำแนะนำนะคะ ขอให้ทักโค้ชมาค่ะ โค้ชจะมีคอร์สสอนออนไลน์นะคะ ที่ชื่อว่าเคลียร์รักเก่าเราเลิกเจ็บค่ะ ซึ่งจะสามารถให้คุณเนี่ยทบทวนได้เลยนะคะ ว่ารักที่คุณเจอเนี่ยมันเป็นรักที่แท้จริงหรือว่ารักลวงกันแน่ ถ้ามีปัญหารักทักโค้ชค่ะ